รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Amazing Thailand การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสนุกปักหมุดเที่ยว เราพบกันทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้นะคะ แปดโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทีวีมหาชนของทุกคนค่ะ
เราจะไปปักหมุดกันต่อที่ภูเก็ตนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเวลาใครที่นึกถึงความสวยงามของท้องทะเลแนะนำที่ภูเก็ตเป็น choice แรก ๆ เลยนะครับ
ทะเลไทยบ้านเราเนี่ยสวยไม่แพ้ที่ไหนในโลกนี้เลย
ถูกต้อง โดยคุณผู้ชมครับ เราจะพาไปลงเรือ Andaman Passion
ว้าว
ซึ่งเป็นการท่องเที่ยวแบบ one day trip นักท่องเที่ยวจะต้องมาขึ้นเรือที่ท่าเรือภูเก็ตยอชต์เฮเว่นโปรแกรมจะเริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึง สองทุ่ม
เรือ Andaman Passion จะเป็นเรือคาตามารันขนาดใหญ่ รองรับได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่าน เรือจะมีทั้งหมด สอง ชั้น แบ่งเป็นโซนต่างๆ เราจะเลือกนั่งเล่น รับลมชิลๆ หรือว่าอยากจะขึ้นไปอาบแดดข้างบนก็ได้ แล้วที่นี่นะคะ เขายังมีโซนบาร์เครื่องดื่มที่นักท่องเที่ยว มาสั่งเครื่องดื่มเย็นๆ สดชื่นสดชื่นกันตรงนี้ได้เลย แต่ที่เลิศที่สุดนะคุณผู้ชม
อืม
เรือ Andaman Passion นะคะ เขามีครัวบนเรือด้วย ทั้งนี้นะคะก็เพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยจะได้ทานอาหารที่ปรุงสดใหม่แล้วก็มีห้องน้ำชายหญิงที่แยกกันชัดเจนเลยค่ะ
จุดแรกที่เราจะพาไปปักหมุดก็คือเกาะละวะ จุดนี้นักท่องเที่ยวสามารถลองเล่นน้ำ ดำน้ำ ชมความสวยงามใต้ท้องทะเลได้ หลังจากนั้นจุดที่สอง อันนี้คือเกาะห้อง
โอ้โห
จะเป็นภูเขาหินปูน นักท่องเที่ยวจะต้องพายเรือคายักแบบนี้เข้าไปนะครับ โดยระหว่างทางเราจะเจอกับถ้ำหมาด้านในถ้ำจะมีแสงสะท้อนระยิบระยับดูสวยงาม และบริเวณเกาะห้องนะครับก็ยังมีถ้ำหัวใจ ที่มองขึ้นไปด้านบนจะเห็นเป็นปล่อง และก็แนวต้นไม้ที่โน้มกิ่งลงมา
คุณผู้ชมเป็นรูปหัวใจจริงๆสวยจังเลยอะ
และเกาะที่สามครับคือเกาะเจมส์บอนด์หรือว่าเขาตะปู
ว้าว
อยู่ในเขตของอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาจังหวัดพังงา ซึ่งตรงนี้ต้องนั่งเรือหางยาวเข้าไปและเที่ยวชมกันนะครับ และที่คุณผู้ชมกำลังเห็นภาพอยู่ตรงนี้ นี่คือ Amazing Thailand ที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก นั่นก็คือเขาตะปูที่เกิดจากการถูกสภาพอากาศ และคลื่นลมกัดเซาะจนมีลักษณะเหมือนตะปูที่ถูกตอกไว้กลางทะเล
ค่ะ
โดยชื่อเกาะเจมส์บอนด์ได้มาจากการที่ภาพยนตร์เรื่องเจมส์บอนด์ตอน The Man with the Golden Gun เขาได้มาใช้เขาตะปูเป็น location ในการถ่ายทำจนทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนั่นเองครับ
คุณผู้ชมค่ะและปิดท้ายของวันนะคะด้วยการนั่งเรือคันตามารันล่องไปกลางทะเลอันดามันเพื่อนั่งชมพระอาทิตย์ตกในขณะนั้นเขาก็จะเสิร์ฟเซตดินเนอร์ให้กับเราด้วย คือแบบโรแมนติกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ คุณผู้ชมพาคนที่เรารักไปสวีทกันได้เลย ส่วนคุณผู้ชมคนไหนนะคะ
อืม
ที่อยากสนใจจะท่องเที่ยวกับเรือ Andaman Passion แบบนี้ ก็ติดต่อสอบถามไปได้เลยนะคะ เพราะว่าเขามีโปรแกรมแล้วก็มีเรือให้เลือกหลายเส้นทางเลยละค่ะ
แล้ววันนี้ครับแน่นอนที่สุดคุณเอฟธัญนพของเรายังคงลงพื้นที่อยู่ที่จังหวัดภูเก็ต ส่วนเขาจะพาไปที่ไหน
พาไปลงเรือหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ ถ้าลงถ้าลงเรือนี่ผมเคืองเลยนะ
เอ๊ะ เอ้ย
<laughs> เราตามคุณเอฟไปเลยครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเที่ยวครบรถกับผมเอฟธัญนพเรายังคงลงพื้นที่ท่องเที่ยวกันอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับกับการท่องเที่ยวสีขาวที่มีหลักสำคัญด้วยกัน ห้า ข้อ นั่นก็คือสะดวกสะอาดปลอดภัย มีความเป็นธรรม และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หอชมวิวเขาขาดตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ตครับหอชมวิวแห่งนี้มองเห็นวิวได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียวครับสามารถมองเห็นวิวที่สวยงามของท้องทะเลอันดามันนะครับและที่สำคัญยังมองเห็นทัศนียภาพโดยรอบของเกาะภูเก็ต หลังจากชมวิวกันอย่างเต็มอิ่มแล้วนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวสัมผัสความ Amazing ของชุมชนบ้านบ่อแร่คลองมุดงซึ่งชุมชนแห่งนี้เป็นชุมชนท่องเที่ยวที่มีเสน่ห์ของวิถีชีวิตที่เราน่าไปสัมผัสกันเดี๋ยวตามผมไปทำความรู้จักชุมชนแห่งนี้พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ก็มาที่ชุมชนบ้านบ่อแร่คลองมุดงแล้วนะครับแล้วก็ผมนั่งอยู่บนเรือหัวโทงเขาจะพาเราล่องเรือไปขับไม่เร็วสบายๆแล้วก็จะมองเห็นวิถีชีวิตริมสองฝั่งคลองมุดงนะฮะที่ชาวบ้านเนี่ยเขาทำประมงเป็นหลักซึ่งช่วงนี้นะครับบางชาติคนขับเรือบอกกับผมว่าทรัพยากรทางธรรมชาติของที่เนี่ยฟื้นตัวแบบเต็มที่แล้วก็สวยงามมากๆการมาท่องเที่ยวช่วงนี้คุณผู้ชมข้อดีคือไม่ต้องแยกกันกินแยกกันเที่ยวทุกอย่างราคาถูกลงอย่างเช่นเรือหัวธงที่เรานั่งมาเนี่ยนะฮะปกติเนี่ยถ้าเป็นช่วงที่ไม่มีโควิด สิบเก้า นะครับจะเป็นการเหมาลำลำละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วก็นั่งได้ประมาณ แปด คนแต่ตอนนี้เขาก็ลดราคาลงมานะฮะเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยเที่ยวกันอย่างมีความสุขคือชาวบ้านอยู่ได้นักท่องเที่ยวก็รู้สึกว่าเออมาเที่ยวแล้วจ่ายไม่แพงเขาก็ลดราคาเรือลงเหลือลำละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองแล้วก็กิจกรรมแรกที่เราจะมาทำกันนั่นก็คือนั่งเรือไปดูลิงครับ ตอนนี้นะฮะก็มาถึงจุดที่จะมาให้อาหารลิงแล้วสังเกตดูโอ้โหเสียงนักท่องเที่ยวนี่แบบวิ่งไว้กัน <laughs> สนุกสนานกันเลยนะฮะเป็นอะไรที่เริ่มคึกคักแล้วก็เริ่มมีสีสันแล้วนะครับผมดีใจมากที่คนไทยเนี่ยออกมาช่วยเมืองไทยออกมาเที่ยวเมืองไทยกันบังวิธีวิธีให้ทำไง
ก็โยนให้ได้เลยครับ
แค่นั้นเอง
ครับผม
คืออาหารเนี่ยนักท่องเที่ยวไม่ต้องเตรียมมาเดี๋ยวคนในชุมชนเขาจะเตรียมให้นะครับนี่วิธีให้ก็ง่ายๆอย่างนี้เลยครับโยนไปเลย ลิงที่นี่เป็นลิงที่เขาอยู่ตามธรรมชาติอันนี้ก็เป็นเหมือนกับวิถีชีวิตนะครับคุณผู้ชมครับก็คือเป็นการอยู่ร่วมกันในชุมชนระหว่างคนแล้วก็ลิง อ่ะลูกอ่ะลูกอ่ะ หลังจากที่ให้อาหารลิงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้จะพาไปท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งครับคุณผู้ชม ซึ่งเป็นการท่องเที่ยวดูวิถีชีวิตชุมชนประมง นั่นก็คือการเลี้ยงปลาหลากหลายชนิดในกระชังครับ ซึ่งเขาจะมีการเลี้ยงปลาที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นปลาเก๋า ปลาพื้นถิ่น แต่ที่เป็นไฮไลท์เนี่ยนั่นก็คือการเลี้ยงกุ้งมังกรหรือว่ากุ้ง lobster ด้วยครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบ นาที แต่ผมบอกเลยว่าเป็น ยี่สิบ นาทีที่คุ้มค่ามากๆ เพราะว่าคุณจะเห็นวิวของปากอ่าวที่สวยงามแบบนี้ครับ น้ำทะเลอันดามันที่ใสแล้วก็สวยมากๆ นั่งเรือไป รับลมไปชมวิวไป โอ้ย มีความสุขครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมมาอยู่กับบังเล็ดนะครับ เป็นตัวแทนท่องเที่ยวชุมชนบ้านบ่อแร่คลองมูดงครับ สวัสดีครับบังครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้บังบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
ครับผม
นะถามก่อนว่าโปรแกรมการมาท่องเที่ยวชุมชนบ้านบ่อแร่เนี่ยมีมีโปรแกรมยังไงบ้างครับ
โปรแกรมแรกครับคือว่านั่งเรือชมวิว ให้อาหารลิง และก็พายแคนู ให้อาหารลิงที่คลองมุดง มาเที่ยวกระชัง ดูวิถีการเลี้ยงปลาของชาวบ้าน แล้วก็มันมีกิจกรรมหลายอย่างครับไป เกาะโหลนเกาะทนาน
โอ้ ครับ
และก็สนุกกิ้งน้ำตื้นที่เกาะเฮ
โอ้โห อันนี้คือเป็น full โปรแกรมก่อนที่จะมีสถานการณ์โควิด
ใช่ครับ
สิบเก้า ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่าตอนนี้ทราบมาว่าบังก็คือมีการลดโปรแกรมลงเพื่อให้นักท่องเที่ยวสามารถเที่ยวแบบ one day trip ได้แบบระยะสั้น
ใช่ครับระยะสั้น
ก็คือเหมือนที่ผมไปมา
ใช่ครับ
กระชังที่เรามาเนี่ยมีสักกี่กระชังได้ถ้าเกิดนับบริเวณนี้
ประมาณยี่สิบได้ครับ
ส่วนใหญ่คือเลี้ยงก็เอาปลาเอากุ้งเนี่ยไปส่งให้กับพวกร้านอาหารในเมืองภูเก็ตใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถึงว่าอาหารทะเลภูเก็ตทำไมมันสดขนาดนี้มาจากทะเลที่นี่นี่เองนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วทีนี้กระชังเนี้ยเวลาเขาเลี้ยงอ่ะวิธีการเขาทำไงบ้าง
ขั้นตอนแรกเขาจะซื้อลูกปลามา
ครับ
อนุบาลก่อน บางคนก็ไปหาพันธุ์ปลามาจากในชุมชนนะครับ
ครับ
วางอวนได้ปลาตัวเล็กมาก็เอามาใส่ในกระชัง
การเลี้ยงแบบนี้ก็คือเหมือนกับจำลองวิถีชีวิตตามธรรมชาติให้เขาอยู่แบบนี้ครับ
ใช่ครับ
กระชังนี้มีปลากี่ชนิดแล้วมีอะไรบ้างไฮไลท์
ปลาช่อนทะเล
ครับ
ปลาหมอทะเล
อ่าฮะ
กุ้งมังกร
อ่าฮะ
ปลาพงขาว แล้วก็ปลาเก๋ามุก
อ๋อคือผมมาเที่ยวภูเก็ตอ่ะส่วนใหญ่เราจะอยู่กันในเมืองหรือไปจุดชมวิวไปเที่ยวอะไรคือเราเราไม่ค่อยได้รู้หรอกว่าอาหารที่เรากินแต่ละมื้อปลาเราก็มีแค่ว่าเอ๊ะทำไมมันสดแต่เราไม่เคยรู้ว่าอ๋อมันเลี้ยงในกระชังแบบนี้เป็นวิถีชีวิตของคนภูเก็ตที่เขาใช้ทรัพยากรทางทะเลในการทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวและเกิดเป็นการท่องเที่ยวด้วย
ใช่ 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 ใช่ครับ เราจะเน้นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
ครับ อืมครับผมให้เกิดความยั่งยืน
ดีกว่า ใช่
บังเล็ดครับคือถามเผื่อนักท่องเที่ยว
ครับ
ผมเชื่อว่าตอนนี้คนดูดูแล้วคงจะอยากรู้แหละว่าถ้าเกิดมาที่เนี่ยแล้วอยากจะซื้อปลาหรือว่าอยากจะซื้อกุ้งมังกรกลับไปได้ไหม
ได้ครับ พอเราขึ้นจากกระชังปั๊บ เราก็พาไปที่ตลาดคลองมุดง
อืม ก็มาจากกระชังนี่แหละ
มาจากกระชัง มาจากวิถีชาวบ้านที่เขาหากัน
ครับ เพราะฉะนั้นมาจังหวัดภูเก็ตนึกถึงอาหารทะเลสดๆไปที่ตลาด
ต้องไปที่ตลาดคลองมุดงบ้านบ่อแร่ครับ
คลองมูดง จบเลยนะฮะไปที่นั่นทีนี้อย่างนี้มาถึงกระชังปลาทั้งทีบางมีอะไรให้ทำไหมเป็นไฮไลท์ที่นี่
ครับผม เดี๋ยวไปให้อาหารปลาหมอทะเลครับ
ตอนนี้ก็มาถึงไฮไลท์นะครับในการมาเที่ยวที่กระชังปลานะครับก็คือการมาให้อาหารปลานั่นเองผมเลือกที่จะมาให้อาหารปลาฉลามครีบดำครับเขาบอกว่าฉลามครีบดำเนี่ยนะครับไม่ทำร้ายมนุษย์แล้วก็อาหารที่เราจะให้เขานะครับนี่ฮะ มันเป็นปลาทูที่ไซส์เล็กคนที่นี่เขาเรียกกันว่าปลาลังฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นมาอย่างเร็วอะครับ สมกับเป็นนักล่าจริงๆนะครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับและทั้งหมดนี่คือเส้นทางการท่องเที่ยวสัมผัสความ Amazing Thailand ที่ชุมชนท่องเที่ยวบ้านบ่อแร่คลองมุดงตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ตผมอยากให้คุณผู้ชมได้มาสัมผัสกันนะครับกับการท่องเที่ยวที่ส่งเสริมชุมชนให้เกิดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนแล้วก็เป็นการกระจายรายได้สู่คนในชุมชนนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเส้นทางการท่องเที่ยวสุด Amazing แบบนี้จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวครบรสกันที่ไหนต้องกลับมาติดตามกันอย่าลืมนะครับออกไปช่วยเมืองไทยออกไปเที่ยวเมืองไทยกันเยอะๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ช่วงหน้าไปตระเวนกินคาเฟ่สุดคูล Grove ภูเก็ตคาเฟ่สไตล์ glamping ที่มาแรงโดนใจชาวโซเชียล
และเช็คอินที่นอนกับ The Mangrove by Blue Monkey ที่พักสไตล์ glamping ติดริมทะเล ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
สนับสนุนโดยยันหีวิตามินวอเตอร์ เครื่องดื่มประจำบ้าน
เรายังคงปักหมุดกันอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต
ถูกต้องแล้วค่ะ
ในช่วงของตระเวนกินเช็คอินที่นอนจะพาไปกินที่ร้านคาเฟ่สุดฮิปมาแรงมากๆชื่อร้านว่า Grove ภูเก็ตเป็นร้านคาเฟ่สไตล์ glamping อยู่ติดกับริมทะเลเลย
ว้าว คือเท่มากเลยนะร้านนี้นะ
ฟินและชิลลมก็ดีตลอดทั้งวันวิวก็ดีวู้ฮู้ดีไปหมดครับเอ้ามาดูเมนูอาหารกันซะหน่อยเมนูแรกสปาเกตตี้ผัดมันปูรสชาติอร่อยกลมกล่อมหอมมันปูเป็นที่สุดครับเมนูถัดไปพล่ากุ้งเผาใบชะพลูกรอบกุ้งนี่ตัวใหญ่สดเนื้อเด้งมากๆเผามาแบบมีเดียมมีเดียม
<laughs> อื้อหือ
ทานกับเครื่องหอมกลิ่นสมุนไพรรสชาติจัดจ้านกำลังดีกำลังดี
แล้วหน้าตาสวยงามมากบอกเลย
เมนูต่อไปหมึกย่างซอสแม็กกี้หมึกสดสดกินคู่กับซอสสูตรลับของทางร้านเนื้อปลาหมึกที่นี่กรุบกรอบเคี้ยวเพลินมากๆไปต่อกันที่เมนูนี้คุณโบ
ค่ะ ค่ะ
ปลากิมซั่วทอดไข่เค็มหรือปลาข้างเหลืองนั่นเอง
อื้อหือ
เป็นปลาท้องถิ่นครับชุบแป้งบางๆจิ้มกับซอสสุดพิเศษ กรุบกรุบกรอบกรอบแน่เคี้ยวเพลินเพลินครับและก็ยังมีปีกไก่ทอดคั่วเกลือกรอบนอกนุ่มในเนื้อไก่มีความฉ่ำรสชาติเค็มจากเกลือกำลังดี
อาหารแล้วมาดูที่เมนูเครื่องดื่มกับเค้กกันบ้าง อย่าง Orange Americano กาแฟเข้มข้นใส่โซดาเพิ่มความซ่า มีความเปรี้ยวหวานของน้ำส้ม
อืม
ดื่มแล้วสดชื่นที่สุดเลย แก้วต่อไปก็คือมัทฉะลาเต้ หอมกลิ่นชาเขียว ผสมกับกาแฟ กลมกล่อมกำลังดี และเมนูต่อไปนะคะ อิตาเลียนสตรอเบอรี่โซดา
ว้าว
สดชื่นซาบซ่า หวานสตรอเบอรี่สุดๆเลยค่ะ นอกจากนั้นที่ร้าน Grove ก็ยังมีเมนูเค้กอีกหลายเมนูเลย เขาบอกว่า signature เลยเราต้องสั่งเค้ก banana จะเป็นเค้กกล้วยที่เขาผสมเนื้อกล้วยเป็นชิ้นๆลงไป และเมนูต่อไปนะคะ เค้กลอดช่องวัดเจด
มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงคุณโบ
เป็นยังไง อร่อยกับลอดช่องวัดเจดแท้ๆที่เสิร์ฟมาในรูปแบบของเค้ก และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ นั่นก็คือเค้กกล้วยคาราเมล
อืม
หน้าตาจะคล้ายๆกับเค้กกล้วย signature แต่ว่าเพิ่มความหอมของคาราเมลที่เข้มข้นเข้าไป จานต่อไปเลยค่ะบลูเบอรี่ชีสพายเมนูนี้เอาใจคนที่ชอบทานชีส ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ภูเก็ตนะคะ ก็อย่าลืมแวะไปเที่ยวคาเฟ่สไตล์ glamping ริมทะเลที่ร้าน Grove ภูเก็ตได้เลยค่ะ
ไปเช็คอินที่นอนกันครับคุณผู้ชมอิ่มแล้วไปนอนกันดีกว่าครับ ที่รีสอร์ทสไตล์ glamping ริมทะเล ที่ The Mangrove by Blue Monkey อำเภอเมืองภูเก็ต ซึ่งคำว่า Mangrove แปลว่าป่าชายเลน ตัวรีสอร์ทอยู่ติดกับป่าชายเลน จึงมีความร่มรื่นเป็นธรรมชาติมาก ๆ
ค่ะ
ที่นี่จะตกแต่งแบบเรียบหรูใช้สี earth tone กับวัสดุไม้ ให้ผู้ที่เข้าพักได้รู้สึกถึงความสงบอบอุ่น
อืม แน่นอน
เหมาะกับนักท่องเที่ยวทุกกลุ่ม และที่นี่ก็ยังเข้าร่วมกับโครงการต่างๆของรัฐบาลด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใช้สิทธิ์ได้เต็มที่เลย
มันเลิศตรงนี้ค่ะ
อืม
ที่นี่นะคะเขามีห้องพัก สี่ แบบ มีทั้งหมด สามสิบสอง ห้อง อย่างเช่น สตูดิโอ วิลล่า ocean double จะแยกเป็นหลังๆ เพื่อความเป็นส่วนตัวของผู้เข้าพัก มีมุมโต๊ะทำงาน มุมครัว มุมนั่งพักผ่อน ตกแต่งสไตล์ glamping ผสมผสานแนว tropical เห็นแบบนี้นะคะ เตียงนุ่มมากๆ ส่วนตัวระเบียงนะคะ ก็มองออกไปเห็นวิวสวนแบบนี้วิวทะเลด้วย และแน่นอนค่ะ ในห้องน้ำต้องมีอ่างอาบน้ำให้แช่ตัวสบายๆด้วย
มาดูกันต่อครับในห้องของ Studio Villa Garden Double จะเป็นห้องที่อยู่ชั้นบน มองเห็นวิวสวนได้อย่างชัดเจน มีมุมนั่งชิลบริเวณระเบียงเพื่อที่สูดอากาศดีๆเต็มปอด ส่วนในห้องตกแต่งคล้ายกับห้องที่คุณโบพาไปดูเมื่อกี้นี้ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันตามมาตรฐานของรีสอร์ทหรูนะครับ และที่ The Mangrove by Blue Monkey ก็ยังมีสระว่ายน้ำไว้บริการแขกที่เข้าพักด้วย รวมถึงบริเวณโดยรอบ นอกจากวิวทะเลแล้ว ก็ยังมีจุดถ่ายรูปให้กับนักท่องเที่ยวหลายจุด อย่างเช่น ตารางหมากรุกยักษ์ หรือจะเป็นชิงช้าที่อยู่ในทะเลแบบนี้เลยคุณโบ
แล้วที่นี่นะคะเขามีกิจกรรมทางน้ำเอาไว้บริการลูกค้าด้วย อย่างเช่นการพายเรือคายักแล้วก็ ซัพ board ซึ่งทางรีสอร์ทเขาให้บริการฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยมาดูกันที่อาหารเช้าของทางรีสอร์ทกันบ้างค่ะ
อ๋อ อืม
เขาจะมีให้เลือกทั้งหมด ห้า เซต อย่างเช่นเมนูข้าวต้มแห้ง
อืม
หมี่ฮกเกี้ยน
อืม
หมี่สัว และก็ American breakfast ทางลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าอยากจะทานเมนูไหน โดยปกติแล้วทางรีสอร์ทเขาจะมีจัดโซนเอาไว้ให้ทานอาหารเช้า บริเวณล็อบบี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะนั่งชิลริมทะเล ก็แจ้งกับทางรีสอร์ทได้เลย เขาจะได้ไปจัดโต๊ะแล้วก็เสิร์ฟอาหารเช้าเอาไว้ให้ค่ะ แล้วก็ความลับอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชม ร้านโกบคาเฟ่ก็อยู่ที่นี่ด้วยเหมือนกัน
อื
คุณผู้ชมเตรียมชุดไปเยอะๆ เตรียมพ็อปไปเยอะๆ ดิฉันเตือนเอาไว้เลย
สองต่อเลยนะ
ถูกต้อง
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอเชิญชวนเที่ยวงานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีป หนึ่งพัน ดวง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ริมสายธารลานกระทงสาย เชิงสะพานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี อำเภอเมืองจังหวัดตาก ในวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอบถามข้อมูลได้ที่ ททท.สำนักงานตาก
วันนี้เราสองคนจะลาไปด้วยภาพของศาลาพ่อตาบางมะขาม ในอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ซึ่งถือว่าเป็นวิถีแห่งความเชื่อของชาวสมุย ที่คอยปกปักรักษาคุ้มครอง ให้ชาวเรือเดินเรืออย่างปลอดภัยนั่นเองครับ และกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ครับทุกเช้าวันเสาร์ แปดโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ผมเจมิกเจริญแซ่จูครับ
ดิฉันโบเบญจศิริวัฒนาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ